วัดเทพสิทธิการาม หรือวัดบ้านไร่ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วมทำบุญตักบาตรทางเรือ ณ เลียบลำคลองบ้านไร่ ในวันพุธที่ 13 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ 1 เพื่อส่งเสริมให้เป็นประเพณีประจำท้องถิ่นของชาวอำเภอสามง่าม 2 เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานประเพณีประจำท้องถิ่นของอำเภอสามง่าม 3 เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ผู้เข้าร่วมได้ตระหนักถึงการดำรงวิถีชีวิตริมคลองซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทย และ 4 เพื่อให้เกิดการสานความสามัคคีปรองดองขึ้น ระหว่างวัด ชุมชน หน่วยงานข้าราชการและเอกชน ให้มีความร่วมมือในการจัดงานจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เป็นเหตุนำมาซึ่งความสงบสุขให้เกิดขึ้นในสังคม ผู้เข้าร่วมพิธีขอความกรุณาปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ติดตามข่าวสารงานกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook ประชาสัมพันธ์วัดเทพสิทธิการาม